สิพามาเบิ่งการเฮ็ดถังอบนะครับ คือถังอบนี่ ท่อนี่สิเป็นท่อสองนิ้วด้วยครับ ตรงนี้ท่อสองนิ้ว เข้าไปกึ่งเกลียวครับเอาท่อสองนิ้วไปกึ่งเกลียวที่โรงกลึงเลยครับ ส่วนท่อตัวล่างนี่เป็นหกหุนนะครับ ตัวนี้หกหุน เวลาเขาเอาไปกึ่งเกลียวนี่ครับ เขาก็เอาฝาตัวนี้ครับ ฝาตัวนี้ กับฝาตัวนี้ ไปนำนะครับให้ช่างเขาวัดเกลียวให้นะครับโรงกลึงเขาเฮ็ดได้ทุกทุกร้านครับ นี่ครับวิธีการเขาก็สิต่อสาม สามอันนะครับ เพราะว่าสิใส่สองถังหรือสามถังอะไรครับ แต่ว่าที่ส่วนเฮานี่ใส่สามถังมันก็สิได้ แห้งขึ้นนะครับ อบได้ฮ้อนเร็วขึ้นกว่ากันครับ นี่ครับ ส่วนส่วนระหว่างท่อ นะครับท่อเฮานี่ก็สิใส่สายยางนะครับนี่ครับใส่สายยางใส่ตัวกิ๊บล็อกแบบนี้ครับ แต่ปกติบางคนมันสิใส่วาล์วอยู่หม่องนี้ครับวาล์วน้ำก็ดีคือกันครับ เพราะว่าย่ามถังหัว ถังถังตัวถังนี่มันหัวเฮาก็สิปิดก๊อกตัวนี้ครับ ปิดก๊อกตัวนี้ นะครับ มันก็สิ เปลี่ยนถ่ายได้ง่ายครับ นี่ครับ ส่วนด้านเอาบรรจบกันก็เฮ็ดเป็นสามทางครับ ถ้าสามท่อเขาก็เฮ็ดสามทาง ถ้าสองท่อเขาก็เฮ็ดสองทางครับ นี่ครับ ส่วนการเติมน้ำมาเบิ่งการเติมน้ำนะครับ นี่ครับ ส่วนผมที่เติมน้ำเข้าไปเป็นวาล์วปิดเปิดครับตัวนี้ครับ ต้องใส่เป็นก๊อกของซันวาด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ การเติมน้ำผมก็ตั้งไว้ข้างบนทั้งทีแหล้วครับ เอาน้ำใส่นี่ครับน้ำมาเติมมันเอาน้ำเติมใส่นี่ ถ้ากับปล่อยครับสิปล่อยว่าวนี่ครับปล่อยว่าวนี่ก็ได้ปล่อยว่าวหน่อยก็ได้ครับ น้ำกันครับ แบบนี้ครับ การปล่อยน้ำ ส่วนตรงกลางนะครับ ตรงกลาง ตรงนี้ เสียด ไว้แบบนี้ครับ ระหว่างในเฮ็ดทอ เฮาก็สิเชื่อมเหล็กใส่นี่ครับเหล็กมีหูนะครับ เชื่อมตัวนี้ กับตัวนี้ ครับขึ้นมา เพื่อสิรู้จักระดับน้ำครับ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ซ้ำนี่ครับ เฮาสิรู้จักเลยครับว่าน้ำตอนนี้มันมีอยู่ประมาณครึ่งถังครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ระดับนี้ก็ประมาณครึ่งถัง ยามเขาเติมเขาก็เติมเกือบเกือบเต็มไปแล้วครับจังซี่แหละครับ พอเขาอบอบไปเขาเห็นว่าน้ำลดลงเขาจึงเติมน้ำเข้าไปครับ นะครับบ่ต้องเติมเท่าหลายได้ครับไม่ยามเวลาเติมน้ำเติมแต่ละขึ้นมาประมาณจัก สามเส้นนะครับน้ำบกเข้าไปประมาณสามเส้นที่เส้นเขาก็เติมกันมาซับหนึ่งกับพ่อครับ เพราะว่าถ้าเขา เติมไปหลายๆครับน้ำมันสิเดือดซาครับ ช่วงเตากำลังฮ้อนครับ นี่ครับวิธีการกับว่ามีหยังครับ ประมาณนี้แหละครับ แล้วการนั้นเขาก็ต่อ ต่อนะครับ เขาโรงเรียนของเขาครับ นี่ครับ แต่ สิ่งหนึ่งอยากจะบอกก็คือ พยายามอย่าเดินท่อไปไกลด้วยครับ พยายามเดินท่อให้ใกล้ที่สุดโรงเรือนครับ มันสิได้ฮ้อนไวครับ ถ้าเดินเดินท่อไปไกลนี่ มันเสียให้ ไอ้ ความร้อนของเขาเนี่ยครับ มันไปถึงซ่าครับ แล้วที่สำคัญตรงนึงครับนี่ครับก่อนที่เขาโรงเรือนนะครับ นี่ครับขอควรระวังนะครับ อันนี้เป็นท่อ พี วี ซี ครับขนาดสองนิ้วแถวแลนมากครับ อันนี้ก็ประมาณมาประมาณสี่เมตรครับ ระว่างจากตรงนี้นะครับ เข้าไปในโรงเรือนนี่ครับ ตรงนี้อยากให้เป็นเหล็กนะครับ อยากให้เป็นเหล็กครับเพราะว่าถ้าความร้อนเขา ร้อนขึ้นมานี่ครับ ดินตรงนี้ครับที่เขาถมถมมันขอบไว้นี่ครับมันสิทับทับให้ตัวนี้แบนเลยนะครับถ้าแบนนี่ครับหม้อพุ่นระเบิดเลยนะครับ มันไม่มองออกครับ ในเมื่อน้ำเดือดแล้ว อากาศตรงนี้มันถูกปิด มันสิระเบิดนะครับ ก็เลยฝากไว้ครับประมาณนี้ครับ